อาจารย์โกนก็ทำรถตู้มาแล้วก็ทำให้แอดมินคันหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ อยากจะเห็นผลงานอาจารย์โกนนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนะฮะ
ตามดูได้
อ่า ดูผลงานได้นะครับ คันนั้น ขายสองลงสองวันครับ ขายได้เลย <laughs> สวยมาก ผลงานอาจารย์โกนก็ฝากไว้ในคลิปนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ อยากทำรถตู้กับอาจารย์โกนนี่แพงไหมอาจารย์
ไม่แพงครับผม
ไม่แพงนะ
ครับผมลูกค้า
ฝากเบอร์โทรหน่อย ฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดสี่หกเจ็ดสองศูนย์หกเจ็ดสาม
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์โกนครับแน่อันนี้
ครับ
มาแวะ มาแวะมาหาอาจารย์โกนครับ อีกคนนึงครับ อีกคนนึงครับ ขาดไม่ได้ครับ แต่ไม่ได้เจอเจอกันนานครับพี่ไทย ได้ยินข่าวว่า มีเงินเยอะแล้วครับทุกวันนี้ <laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับลูกพี่ อ๋อ แต่งโม่งน้อย โอ้ หลังคายังไม่เสร็จครับ แต่ว่าพื้นเนี่ยปู กระเบื้องยางลามิเนตนะครับพี่ไทยใช่ไหมฮะ แล้วก็ เบาะแล้วก็คอนโซลนี่ก็เสร็จแล้ว เหลือโครงสร้างด้านบนครับ แต่งภายใน วี ไอ พี ก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับคันนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ รับชมผ่านไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็รับชมย้อนหลังนะครับ สวัสดีเสี่ยหมิงด้วยนะครับเสี่ยหมิง เสื้อตัวนี้ขายไหมเนี่ย เสื้อตัวเนี้ย <laughs> รีแลกกันไปครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับ ขอให้ขับรถ ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมไลฟ์สด ในวันนี้ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็รถตู้หัวจรวดอ่าแนะนำหัวจรวดหน่อยกันแล้วกัน มีอยู่สามหน่อ สามคัน อ่ะส่งท้ายส่งท้าย เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าจะมาดูนะครับ จากจังหวัดสระบุรี หกหกเก้าสี่นะ เปลี่ยนเป็นป้ายบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แอร์เออเย็น ปกติแล้วนะครับ ตอนวันนั้นที่ลูกค้ามาดู แอร์ไม่เย็นก็เลยรีบไปทำให้ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ระบบต่างๆ แอร์เออ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่ เปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับ ก็ ขอฝาก เอฟ ซี นะครับ ไว้ด้วยก็แล้วกัน รถแคมปิ้ง สองแสนแปดพัน นะครับ ข้างในเป็นแคมปิ้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี rack หลังคาออกมาแบบนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่พนักงานของเราอีกคนนึงครับ พี่ชายเหนื่อยร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหม โอ้ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชมรถตู้ ช่วงยาวนะเป็นรถตู้หลังคาเตี้ยช่วงยาวปีหนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทคันนี้ขายเงินสด เท่านั้นนะครับ อ่า เบาะก็มีครับคันนี้เบาะมี นะครับเป็นเบาะสามแถว นะครับ วี ไอ พี ด้วย เออนะครับท่านใดอยากได้ก็ มาเอาไปเลยครับราคาแสนกว่าบาทรถตู้ช่วงยาว จะเอารถมาเทิร์นก็ได้นะครับ แล้วก็รถตู้หลังคาเตี้ยคันนี้ คันนี้ช่วงไม่ใช่ช่วงยาวคันนี้ธรรมดา นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันนะฮะคันนี้ก็ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ อ่า คันนี้เป็นปีศูนย์หนึ่งนะปีใหม่กว่าช่วงสั้นเออช่วงยาว คันนี้ก็เป็นช่วงสั้นเป็นธรรมดาพวงมาลัยก็เป็น power แล้วแหละ นะครับเป็นเครื่อง สามพัน ดีเซล ภายในแต่งใหม่หมดเลย เช่นเดียวกันนะครับ คอนโซลน่าจะเอาไป ทำอยู่ นะ นี่ประมาณนี้ครับผม คันนี้จะใส่เบาะก็ได้นะครับจะให้ใส่เบาะก็ได้เบาะเรามีเยอะ นะครับ อยู่หลังเต็นท์เต็มเลยเบาะธรรมดา ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมและก็ รับฟังอยู่ในขณะนี้แล้วก็รับชม ย้อนหลังด้วยนะครับขอให้เฮงรวยๆครับผม ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สาม เก้า วันนี้ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ